สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ ถึงพระนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับมากราบพระบิดาแล้วก็พระมารดาเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะแม่พระเพิงถึงบอกนะคะ แล้วก็ถึงพูดอยู่เสมอเลยนะคะ ว่าศรัทธาเนี่ยเราอย่าไปยึดติดกับตัวบุคคลเลยค่ะ เราคิดยังไงเราเคยปฏิบัติตนเรายังไงเนี่ยคำว่ากาลเทศะเนี่ยเรามีอยู่ในตัวเรานะคะทำอะไรทุกสิ่งอย่างก็คือคำว่าพระเจ้าพึงพอใจทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดตราบใดที่เราไร้กาลเทศะกับพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสั่นเหมือนไฟฟ้าช็อตอยู่หน้ามูรติแห่งพระองค์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผิดแล้วนะคะมิฉะนั้นการทำอะไรก็ตามเนี่ยคำว่ากาลเทศะทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ และตอนนี้นะคะ หลายๆคนที่ตรานะฮะ ว่าแม่ประเพิงเนี่ยผิดตำราผิดพิธีกรรม ผิดนู่นผิดนี่จะสร้างอะไรไม่เสร็จเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นตำราอินตรนอยอินตรมง ภารตนอยภารตะ เมาส์มอยโอ้ยตายแล้วหลายตำรามากเลยค่ะ เห็นมาเชื่ออย่างว่าแม่พระเพิงบอกแล้วว่าอย่าไปยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเวทเป็นหน้าที่ของพราหมณ์ พิธีกรรมก็เป็นหน้าที่ของพราหมณ์ แต่ถ้าเป็นพิธีกรรมที่เราบูชาถวายกับเทวดาเนี่ย เป็นมนุษย์คนไหนก็สามารถทำถวายเทวดาได้หมดเลยค่ะ ขอให้สิ่งที่เราถวายคือสิ่งที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ทั้งที่มา แล้วก็จิตใจกาย ของเรา แล้วก็ศรัทธาของเรา อย่างที่แม่เพิ่งเคยบอกไงคะ กายามายา จิตศรัทธา แล้วก็สัจจาในของเราเนี่ยต้องสะอาดค่ะ ถ้าตราบใดที่เรา คงความบริสุทธิ์ในร่างกายและก็ในสังขารของเราต่อพระเจ้านะคะ ทุกลมหายใจเนี่ยทุกสิ่งอย่างก็จะสำเร็จค่ะ พระเจ้าไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเรา มีแต่มนุษย์เท่านั้นแหละค่ะ มนุษย์นี่แหละค่ะ มนุษย์ที่ทำตัวทำตนเป็นเทวดานะคะ โอ้โห ตีปังเซเว่นอีเลเว่น ปักธูปปุ๊บมาปั๊บเอ่ยพระนามปั๊บโอ้ยสั่นเป็นไฟช็อตนี่แหละค่ะ คือเทวดาที่น่ากลัวนะคะ เทวดาเดี๋ยวเขามีแต่คำว่าสาธุนะ แต่เทวดาสาธุเนี่ยเขาอยู่ในจอนะจ๊ะมิฉะนั้นเนี่ยอย่าไปหลงติดกับคราบของมายาในตัวบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้นเนาะแม้กระทั่งตัวแม่พระเพิงเองเนี่ยก็อย่ามาหลงเชื่ออะไรมากนะ ทุกสิ่งอย่างเนี่ยใช้วิจารณญาณดูนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการดูว่าสิ่งที่ แม่ประเพิงทำแล้วก็กิจกรรมของเราชาวอุมาการีร่วมกันทำเนี่ย เราทำกันมานานแล้วนะคะ ลองติดตามแล้วก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ ของอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอย่าเชื่อใครง่ายๆค่ะมิฉะนั้นเราจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะศรัทธาสามารถ จับสัมผัสได้ค่ะแต่คำว่างมงายเนี่ยต้องลืมหูแล้วก็ลืมตานะคะคำว่างมงายก็จะห่างหายจากเราไปค่ะมิฉะนั้นจำไว้นะคะสิ่งแรกเริ่มเลยกับการมีศรัทธาคืออะไรอย่ายึดติดตัวบุคคลค่ะทุกคนสามารถไหว้พระเจ้าได้สามารถทำอะไรให้กับพระเจ้าได้โดยต้องไม่มีตัวกลางนะคะมิฉะนั้นใครที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางเนี่ยทำดีก็ได้ดีค่ะแต่ถ้าเกิดตราบใดที่เป็นตัวกลางที่ทำชั่วนะคะก็คือมารแห่งศาสนาค่ะมิฉะนั้นศาสนามีมานานนับเป็นพันปีแล้วนะคะอย่าใช้คำว่าสร้างศาสนาเลยช่วยกันทำนุบำรุงและก็รักษาศาสนาให้ สืบต่อไปนานแสนนานอย่าให้พินาศเพราะเราผู้ศรัทธาเลยนะคะโดยเฉพาะภรตะแห่งศรัทธาเนี่ยเขามีมาเป็นพันปีนะคะอย่าให้พินาศเพราะตัวบุคคลที่เป็นแรงศรัทธาไทยที่มูเตลูอยู่ตามรูเลยนะคะศึกษาดีๆว่าพระนามอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพระมารดาก็ดีพระบิดาก็ดีหรือเทวะองค์ใดใน สภาแห่งเทวดาเนี่ยนะคะทุกพระองค์เนี่ยมีความสามารถและก็มีความศักดิ์สิทธิ์เท่าเทียมกันค่ะอยู่ที่ว่าเรานั้นจะนำมาแปรรูปเป็นอะไรเนาะคำว่าศรัทธาไม่มีระบบกระป๋องนะจ๊ะ คำว่าศรัทธาไม่ได้มีเกี่ยวกับ แพ็คเป็นสำเร็จรูปอะไรอย่างนี้นะมิฉะนั้นทุกสิ่งอย่างต้องปฏิบัติค่ะการปฏิบัติคือการทำตัวดีทำจิตให้ดีทำสมาธิให้ดีแล้วก็กาลเทศะดีๆกับพระเจ้าเพียงเท่านี้พระเจ้าก็ให้พรแล้วล่ะค่ะพรที่พระเจ้าให้คืออะไรคือ32สิ่งในร่างกายของเรานะคะ ทำดีคิดดีก้าวเท้าไปในสถานที่ดีๆปราศจากสถานที่ตามรูนะคะ นึกถึงพระเจ้าพระเจ้าอยู่ในใจของเราค่ะสถิตอยู่ในใจนะคะทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องยึดติดกับสถานที่ไม่ต้องโอ้ยอยากไหว้เจ้าแม่ต้องไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่นี่เจ้าแม่คือจักรวาลค่ะอยู่ตรงไหนนึกถึงท่านท่านก็ได้รับรู้ค่ะกราบต้นสะเดายังพระแม่ยังให้พรเลยนะคะนึกถึงพระบิดาเห็นใบสะเดา เห็นใบมะตูมสินะโอ้ตายแล้วพระบิดาก็ยังให้พรเราถูกไหมคะมิฉะนั้นทุกสิ่งอย่างศรัทธาคือการสัมผัสได้ค่ะสัมผัสจากอะไรสัมผัสจากธรรมชาติรอบข้างเราค่ะโดยเฉพาะถ้าใจคุณมีศรัทธาแล้วนะคะทุกสิ่งอย่างคือสิ่งที่เป็นสิริและก็เป็นมงคลในตัวเราค่ะเพราะ32สิ่งในร่างกายของเราพระเจ้าประทานให้ค่ะอย่าให้ใครมาทำลาย32สิ่งที่พระเจ้าสร้างให้กับเรานะคะแล้วเราจะได้ชื่อว่าอมนุษย์แทนมนุษย์ผู้ประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะ